คำเตือนคลิปคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน แต่ถ้าใครอยากรู้อยากลองลิงก์ใต้ล่างนะจ๊ะ
สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสล็อตสุดฮิตอย่าง roma ครับผมกับเวลาตอนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ วันนี้วันที่สิบห้านะครับพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับ ก็ ปั่นไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมเล่ากิจกรรมโอ้โหทุกคน สอง combo แน่นอนครับดอกนี้โอ้โหสาม combo แน่นอนครับทุกคน โอ้โห bet แรก สาม มีสี่ไหมเอ่ย โอ้ยไม่สี่ครับเสียดาย อ่ากิจกรรมนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับแล้วก็ท้ายเลขท้ายสองตัวใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับปิดรับปิดรับปิดทายผลนะครับสัก บ่ายสองโมงครึ่งแล้วกันนะครับ บ่ายสองโมงครึ่งของพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับหลังจากบ่ายสองโมงไปถือเป็นโมฆะนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ไหนที่มีการแก้ไขนะครับก็ถือเป็นโมฆะเหมือนกันนะครับไปครับ bet สิบห้าบาทครับตอนนี้ทุกคน สิบห้า เมื่อกี้ bet แรกเก้าบาทไปย่ำใจนะครับเข้านะรอบนี้เป็น bet สิบห้าฮะ โอ้โห ผมนึกว่าจะได้แบบ ตัว V นะไม่ V นะฮะ ไป สิบห้าครับทุกคน ปึ๊บโอ้โหว้าว มารอบนี้ต้องมาทุกคน โอ้สามสิบบาทครับ <laughs> ยังว่าวอยู่ครับ มาสองคอมโบครับ ปึ๊บ อุ้ยสาม ขอขวานสักคันแถวสักแถวกลางอ่ะขวานมาสวยครับสี่คอมโบครับทุกคน free spin มาครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เออหลังจากผมลงโอ้ยห้าด้วยครับทุกคน อุ้ยหก ได้สิบคอมโบ อย่างเอาครับถือว่าใช้ได้ อุ้ยยี่สิบมาอีกแล้วครับทุกคน อุ้ย ได้จะได้มงกุฎอีกดอกหนึ่งทุกคน โอ้โห มงกุฎ มีลุ้นองุ่นกับเหยียกอีกนะครับเนี่ย โอ้ไม่ได้ละ ยี่สิบฟรีครับทุกคนเดี๋ยวผมปล่อยมันปั่นไปนะ ไปครับไม่ให้เสียเวลา อ่าพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันที่สิบหกนะครับคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ อ่าทายมาเลยครับเลขท้ายสองตัวนะครับคอมเมนต์ไหนมีการแก้ไขถือเป็นโมฆะนะครับคอมเมนต์ไหนที่คอมเมนต์หลังสิบ สิบ สิบหมายความว่าสิบเท่าไหร่ สิบสี่นะครับสิบสี่นาฬิกานะครับถือเป็นโมฆะเหมือนกันนะครับไม่นับนะครับ มาอันนี้ได้ต่อครับเดี๋ยวได้องุ่นลงมาอีกต่อหนึ่ง ผมว่าจบฟรีนี่สงสัยอาจจะต้องเลิกแล้วครับเกมเร็วอีกแล้วครับทุกคน ไปครับต่อ ไม่มี อีกสิบสี่ฟรีครับ สิบสามฟรีครับทุกคน อุ้ย คนอ่ะเมื่อกี้เกือบได้อ่ะ สิบสองฟรีครับ สิบเอ็ดฟรีครับ อืม ไม่ได้ เก้าฟรีครับ อืม ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับ สิบหกพรุ่งนี้ โอ้ สิงโตได้ด้วยนะครับ ไม่คิดว่าจะได้เนาะ เลขแปดฟรีครับทุกคน อุ้ย ไม่ได้อะ เสียดาย เกือบเลยเมื่อกี้ อีกสามฟรีครับ มาได้องุ่นอีกดอกหนึ่ง อือหือ มีเหยือกสักอันไหม อืม สวยครับ ยี่สิบฟรีผมว่าจบที่สี่ร้อยอ่ะ อ่ะ มาอีกฟรีสุดท้าย ได้อยู่ แล้วได้องุ่นอีก องุ่นได้เต็มแถวไหม อู้ ได้เต็มแถวครับทุกคน อื้อหือ จบ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ยี่สิบฟรี ยี่สิบฟรีนี่ เบ็ดสามสิบบาทนะครับ ก็ ก็ได้ครับ ได้ หกร้อยยี่สิบ นะครับ ผมตัด สิบห้า ก่อนแล้วกันครับ โอ้ ได้อยู่อ่ะ สองด้วยครับทุกคน อื้อหือ ผมตัดที่ห้าร้อยแล้วกันทุกคนเนาะ ผมยังอยากลองลองดูครับ เผื่อมันยังไปได้ อู้ เดี๋ยวได้ ได้ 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 ได้โล่ครับ โอ้โห ไม่มาแล้วครับทุกคน ผมตัดไปที่สิบห้าแล้วกันนะครับ สี่เก้าเก้าครับผมกำลังดีครับก็พรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับทายกันเข้ามาเลยนะครับผลรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับทายกันเข้ามาเลยคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วบ่ายสองโมงครึ่งผมจะมาดูนะครับว่าใครคอมเมนต์อะไรไว้แล้วเดี๋ยวจะแคปหน้าจอไว้เนาะ นอกจากที่เอ้ยหลังจากบ่ายสองโมงครึ่งไปถือไม่นับนะครับก็วันนี้ขออนุญาตลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ โชคดีทุกๆท่านครับผมบ๊ายบายครับ